เดือดกลางถนนไรเดอร์กับรถเก๋งเนี่ยมีเรื่องชี้หน้าด่ากัน แล้วรถเก๋งเนี่ยก็เลยถอยมาชนกับรถไรเดอร์มอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ก็ล้มคว่ำไรเดอร์ก็ไปลงไปกองอยู่ตรงพุ่มไม้นะฮะ
อืม ครับ
ส่วนรถเก๋งเนี่ยขับหนีไปเลยเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยฮะ
อืม อื้อฮือ อา
นี่เขาบอกไรเดอร์เนี่ยทะเลาะกับฝ่ายรถเก๋งที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะฮะแล้วนี่รถเก๋งถอยมาชน
ครับ อา นี่รถเก๋ง นี่ชอยไรเดอร์หงายผึ่งไปเกาะกลางถนนนะฮะ
แล้วรถเก๋งก็ไปนะครับ
ฮะ
เหตุการณ์นี้ก็มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์นะฮะ
อืม
อยู่ หน้าร้านแห่งหนึ่งบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวานนี้ตอนประมาณเที่ยงนะครับล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวคุณเนยณชนิดก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ ถนนนราธิวาสมุ่งหน้าไปถนนจันทร์นะครับ คือเขาบอกว่าเนี่ย ฝ่ายไรเดอร์เองก็ถุยน้ำลายใส่เข้าไปในรถเก๋งนะก่อนจะโดนชนนี่นะ
อ้อ คือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว
ทะเลาะแล้วก็ถ่มน้ำลายใส่เข้าไปในรถด้วยนะครับ
อืม
จากการสอบถามพนักงานร้านกาแฟผู้เห็นเหตุการณ์นะเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้นะได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนทะเลาะกันอยู่ริมถนนเสียงดังเปิดออกมาดูก็เห็นเปิดประตูดูก็เห็นไรเดอร์จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนน
เขาทะเลาะกันแล้วก็เหมือนมีการแบบถุยน้ำลายใส่กันด้วยมั้งคะถ้าเห็น
ลงมายืนอยู่ข้างรถและโต้เถียงกับคนขับรถเก๋งซึ่งก็เป็นผู้ชายนะฮะ
จำได้ไหมคะ ตอนนั้นที่แบบถุยน้ำลายใส่กันคือเป็นพี่อีกคนนึงเขาเห็นแต่ว่าหนูอะไม่ทันเห็นแต่ว่าเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบเริ่มมีการลงไม้ลงมือกัน
นอกจากในรถเก๋งจะมีผู้ชายแล้วสังเกตเห็นว่า มีผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ข้างกันที่เบาะหน้าด้วยนะครับแต่เธอก็ไม่รู้หรอกเถียงกันเรื่องอะไรนะ
การทำร้ายร่างกายเกิด
สักพักหนึ่ง นะฮะ ก็ เป็นภาพอย่างที่เห็นเลยฮะรถเก๋งเนี่ยเดินหน้าแล้วใส่เกียร์ถอยหลังแล้วพุ่งชนจนไรเดอร์เนี่ยลงไปกองอยู่ตรงพุ่มไม้จากนั้นคนขับรถเก๋งก็ขับหนีนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อืม อืม
เขาทะเลาะกันแล้วก็เหมือนมีการแบบถุยน้ำลายใส่กันด้วยมั้งคะถ้าเห็นใช่
ใครเป็นฝ่ายถุยพอจำได้ไหมคะ
ตอนนั้นที่แบบถุยน้ำลายใส่กันคือเป็นพี่อีกคนนึงเขาเห็นแต่ว่าหนูอะไม่ทันเห็นแต่ว่าเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบเริ่มมีการลงไม้ลงมือกัน
อ๋อมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นด้วยในที่เกิดเหตุใช่ไหมคะคือทำกันทั้งคู่ถูกไหมคะพี่
ใช่ ใช่ ทั้งคู่ค่ะแต่ก็ไม่เห็นนะคะว่าใครเริ่มก่อนแต่ว่าก็ทั้งคู่เลยแล้วก็สักพักหนึ่งเหมือน คนที่ขับรถยนต์เขาก็ขับออกไปแล้วก็ถอยกลับมาชนพี่ไรเดอร์แต่โชคดีที่ พี่เขาแบบเหมือนลงพุ่มไม้ก่อนถ้าลงถนนนี่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันใช่ก็ด่ากันเหมือนแบบก็ไม่พอใจซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครผิดใครถูกใช่เขาทะเลาะกัน
อืม
นี่นะครับ
แล้วก็เหมือนมีการแบบถุยน้ำลายใส่กันด้วยมั้งคะ
ล่าสุด เจอกันแล้วที่โรงพักสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับตำรวจก็เรียกสองฝ่ายมาเจอนะฮะมาฟังฝ่ายนายเบิร์ตซึ่งเป็นหนุ่มไรเดอร์ส่งอาหารก่อนนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องความเข้าใจผิด นะฮะเนื่องจากฝ่ายรถเก๋งเนี่ย คู่กรณีเข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นมิจฉาชีพโดยเมื่อวานนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนนราธิวาสจนกระทั่งมาเจอรถเก๋งคู่กรณีที่จอดติดไฟแดงอยู่จากนั้นก็เกิดเหตุกระทบกระทั่งบนท้องถนนเล็กน้อยและนำไปสู่การมีปากเสียงผมก็จอดมอเตอร์ไซค์ริมถนนพร้อมกับเดินลงมาเรียกให้คนขับรถเก๋งลงมาคุยคนขับรถเก๋งก็เปิดกระจกรถฝั่งคนนั่งแต่ไม่ได้ลงมา จากนั้นก็ถ่มน้ำลายใส่ ยอมรับว่าผมเองก็ถ่มน้ำลายกลับไปเช่นเดียวกันนี่สงครามน้ำลายแล้วนะฮะ
อ่า
ถ่มกันไปถ่มกันมา
ถมใส่กันไปถมกันไปมา
แต่ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายจากนั้นเริ่มเห็นท่าไม่ดีจึงหลบไปอยู่ริมฟุตบาทจนกระทั่งคนขับรถเก๋งได้ขับรถพุ่งถอยหลังชนมอเตอร์ไซค์ผมล้ม นะฮะ ส่วนผมก็เสียหลักลงไปนอนอยู่ตรงพุ่มไม้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะครับ หลังเกิดเหตุทั้งผมและคนขับรถเก๋งก็มาเจอตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อเจรจาพูดคุยซึ่งฝ่ายรถเก๋งก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็ขอโทษเขากลับไปเช่นเดียวกันไม่ได้ติดใจเอาความอะไรซึ่งกันและกันนะฮะ
โดนน้ำลายกันไปคนละดอก
ครับส่วนฝ่ายรถเก๋งก็ยินดีจะจ่ายค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้
ครับ
เดี๋ยวลองฟังฝ่ายไรเดอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หน่อย
ตอนที่เขาถอยมาใช่ไหมผมถอยหลบอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้พักกันตกเนี่ยมันไปโดนฟุตบาทแล้วมันก็เลย
แล้วตัวพี่
เสียหลอกแค่นั้นเองมันก็เลยดูเหมื
ก็เลยหงายไปด้วย
อนหนักแต่จริงๆแล้วมันไม่หนักก็ถ้าหนักกับพี่ดูดิ
แล้วทางคู่กรณีเขาได้ลงจากรถมาคุยด้วยไหมพี่เมื่อวาน
เขาคิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพคุยกันเขาคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพก็เลย ไม่ยอมลงเขาก็จะ มาที่สน.อย่างเดียวเขาก็รู้สึกไม่ดีว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพไง เขาก็เลยรีบมา
ตัวพี่เองได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่ผมไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ มันแค่ไอ้สะดุดแล้วมันหงายไปนั่นนะพี่ก็เห็นอยู่มันเราถามเหมือนมันแรงอะมันไม่แรงถ้าแรงมัน หน้ามันยับไปแล้วพี่ว่าจริงไหมล่ะ
ในมุมของพี่เองก็ได้ขอโทษขอโพยทางคู่กรณีไปแล้วด้วยใช่ไหม
ก็ เขาขอโทษเราอ่ะเราก็ขอโทษเรา ก็ให้อภัยเขาอ่ะ แม่เหมือนกันอ่ะ
ส่วนฝ่ายของคนขับรถเก๋งนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิดกันนะฮะเพราะผมเห็นว่าไรเดอร์คันนี้เนี่ยขี่ตามรถผมมานานกว่า10 นาทีด้วยความที่ในรถผมก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีหมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าไรเดอร์เนี่ย จะตามเข้ามาทำร้ายจนกระทั่งมีปากเสียง
ก็เรียบร้อยแล้วก็
ยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากความเข้าใจผิดเอาเดี๋ยวลองฟังคนขับรถเก๋งนะฮะ
มือขอ พูดได้เลยพูดขอโทษเลย
ไม่มีอะไรครับก็เข้าใจกันผิดเจอกันมาก่อน หน้านั้นแล้ว10 นาทีเท่านั้นเอง คันเดิมแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่ไม่ใช่เขา
เขา แล้วก็เลยผมก็เลยนึกว่าเอ๊ะ ไม่แน่ใจว่า
น่าจะตามมาหรือเปล่ามิจฉาชีพอะไร
เท่านั้นเองครับ
อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก็ได้
แล้วผมอยู่กับผู้หญิงกับลูกหมาในรถเท่านั้นเอง
ในมุมของพี่เองยินดีที่จะชดใช้อะไรทั้งหมด
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับก็ผมเข้าใจผิดก็จบแล้วครับไม่มีอะไร
ก็เรียบร้อยแล้วก็ จับมือขอโทษขอโพยกัน
ครับครับก็ไม่มีอะไร
จับมือกันนะครับต่อหน้านักข่าวต่อหน้าตำรวจนะฮะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาทแล้วก็ให้เสียค่าปรับนะฮะ
ก็เรียบร้อยแล้วก็ จับมือขอ
คนเท่าไหร่คนละ200
เขาไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าก็
เอออ่ะ
พูดได้เลยพูด
ฝ่ายรถเก๋งก็ต้องชดใช้
ไม่มีอะไรครับก็เข้าใจกันผิดผมก็เข้าใจน้องก็ผิด
ค่าเสียหาย รถมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์
ครับ
ที่โดนพุ่งชนนะ
นี่ฮะ
ครับ
ไม่รู้ยังไงฮะไปเข้าใจผิดอะไรกันไม่ทราบได้คนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์คนขับรถเก๋งนะฮะ